สุภาพบุรุษและสุภาพสตรี Identity V คืนนี้ภูมิใจนำเสนอ คุณปู่โจเซฟใน skin เนโครแมนเซอร์
skin ทอง10ลูกได้อะไอ้เหี้ยเหี้ย ตบไปเลย ตบไปเลยไปเลย ตบไปเลย ตบไปเลยไปเลยไปเลย
ฮัลโหล สวัสดีชาวอาณาจักรทุกคนเลยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Identity V
วันนี้จะงดด่าเกมว่าเป็นเกมหมาวันหนึ่งนะคะเพราะว่ามันออก skin ทองให้คิวภายใน10ลูกอะแก ตอนเปิดมาได้คืองงมากกรี๊ดแตกมากกรี๊ดจนพวกไอ้น้องๆที่นั่งใน Discord ด้วยกันอะงงไปหมดเลยว่าอ้าวพี่เด๋อกรี๊ดทำไม เราพูดมากปากมอมเดี๋ยวเราไปดูใน gameplay กันดีกว่าค่ะทุกคนว่า skin เนโครแมนเซอร์ของคุณโจเชฟเนี่ยใน gameplay จะเฟี้ยวขนาดไหนนะทุกคนนะไปเลยครับฟู
A few minutes later.
แล้วก็ได้ห้องเป็นที่เรียบร้อยทุกคนคิดว่ามันจะออกด่านอะไรนั่นไงกูว่าแล้วจะใช้หน้าเทาโอ้โหไม่ได้ต่างจากที่คิวคิดไว้เลยเกมนี้แม่งแกงเด๋อมาโดยตลอด นี่คลิปนี้กะจะไม่ด่าว่าเกมหมาแล้วนะเนี่ยฮัลโหลแต่หลังๆนี่คือมันไม่ได้แล้วว่ามันทุกคลิปเลยอ่ะแม่เฮ้ยพูดไปแล้วมันก็หงุดหงิด เดี๋ยวก่อนนะเซอร์เอาจริงดิลักกี้กวย3ตัวแล้วก็ไอเด็กผี1ตัวเนี่ยนะอายุกายสีเรียส ทำไมคิวรู้สึกว่าตาเนี่ยคิวต้องปวดหัวแน่เลยวะทุกคน
A few minutes later.
เอาล่ะโหลดเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยกับ map ชัยหน้าเทาไอ้ไม่ใช่หน้าเทา แม่งเอ้ยถามกูสักคำหรือยังว่ากูอยากเล่นไหมเนี่ยด่านนี้เนี่ย ว่าแต่ด่านนี้กล้องมันอยู่ตรงไหนบ้างวะโอ้โหแล้วตรงกลางนี้ก็คือไม่มีคนเลยเหรออย่าว่าแต่คนกล้องกูอยู่ไหนเหอะ อยู่นี่อยู่นี่โอ้โหมองไกลๆคิวไม่นึกว่ากล้องเลยเนี่ยคิวนึกว่าเสาอะไรสักอย่างโอเคอะถ่ายรูปดังแชะ แล้วก็เข้าไปหาเซอร์ในโลกภาพถ่ายแถวนี้มันน่าจะมีสักคนหนึ่งนะมีใครปั่นอยู่แถวนี้หรือเปล่าเอ่ยอะตาเอเอาแม่งเอ้ยไม่มีแถวนี้ไม่มีเลยเหรอแล้วมันปั่นอยู่แถวไหนอะก่อนหน้านี้เห็นปั่นแหกแถวนี้ใช่ไหม คิดว่ามันต้องซ่อนอยู่แถวนี้แหละอยู่ตามซอกตามมุมเนี่ยตรงนี้มีไหมวะอะตาเอไม่มีแม่เอ้ยโอ้โหพวกเองนี่เล่นซ่อนเนียนกันนะเนี่ยฮะ อยู่ไหนวะ เอ๊ะนั่นนั่นนั่นเอ๊ะนั่นไงไอเด็กน้อยเดินมาเจอพอดีเลยโอ้โหแม่งเนียนเลยนะตัวเล็กแค่นี้ดีนะไม่คลาดสายตา อ๋อถ้าไม่สังเกตดีๆนี่คือมองไม่เห็นเลยนะตัวมันเนียนไปกับหินแถวนี้เลยอะ ไหนมาเดินเล่นกันก่อนไอเด็กพี่ๆแกอยู่ไหนบอกฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะแถวนี้ไม่มีคนปั่นเลยเหรอฮะจะไม่มีคนเป็นไปได้เหรอ นี่มันบ้าอะไรกันครับเนี่ยเดินมาเจอแต่ไอเด็กนี่แม่งเอ้ยวางลงไปก่อนไอเด็กแล้วก็เครื่องตรงนั้นไม่มีคนงั้นไอตรงนี้มีคนปั่นอยู่เป้าไหนขอดูหน่อยสิอาตาเออาตาเอตัวเองอ้าวแม่งเอ้ยหายไปแล้วหายไปไหนวะขวามือเป้าวะเอ้ามีคนเปิดกล่องไปแล้ว นั่นไงไอเด็ก แหมเกาเครื่องเพลินเลยนะเมื่อกี้ไม่รีบหนีนะแล้วเมื่อกี้ก็เห็นไอ้ลักกี้กายด้วยเอาเป็นว่าจับเด็กมาก่อนละกันนี่แล้วก็วางเก้าอี้ตรงนี้ไปเลยคิวไม่แน่ใจนะคะว่าเขาได้ปืนหรือเปล่าอ่ะยังไงก็ต้องระวังก่อนมีปืนเปล่าเราอ้าวมีน้ำหอม ย้อนหรือเปล่าเราย้อนหรือเปล่าย้อนก็ตีซ้ำอีกทีแจกแผล ไอ้ลักกี้กวยไอ้ไม่ใช่ไอ้ลักกี้กายหน้าขาวยังไงฉันก็ต้องขอบคุณแกมากนะที่มาเร่งเฟสของเด็กให้น่ะนายทำให้งานของฉันสะดวกแล้วก็ไวขึ้นเยอะเลยกลับมานี่นะไอ้เด็กผี โอ้โหตรงนี้ก็มีลักกี้อีกตัวหนึ่งเหรอเนี่ย
อย่าทำหนูเลยค่ะคุณปู่หนูผิดไปแล้ว
ถ้าอยากให้ปู่ยกโทษให้แล้วก็มายอมให้ปู่ตีตูดซะดีๆไอ้เด็กดื้อนี่แน่ปู่มีบลิงค์นะจ๊ะ
ฮะคุณปู่ใจร้าย
ไม่ได้อยากใจร้ายแต่ก็ต้องกลายเป็นคนไม่ดีบ้างอะนะ <laughs> เอาไปไอ้ตัวเล็กไปนั่งเก้าอี้กันดีกว่านั่งแถวนี้แล้วกันนะ
ใช่แล้วค่ะปู่เราจะได้โซนเครื่องนี้พอดีว่าแต่มันไม่ได้มีปืนเนาะ
ฉันก็คิดว่าไม่เห็นมันถือปืนเหมือนกันนะเด้อ
โอเคงั้นจับอุ้มวางได้แบบสบายใจแฮเอาไอคนนี้จะมาเร่งเฟสเหมือนกันหรือเปล่าอ้าวไอคนนี้ก็มีน้ำหอมเหมือนกันว่ะแต่ว่าอันนี้เองเร่งเฟสแล้วนะตายซะเถอะลูก
ขอพูดจริงๆเลยนะคะคุณปู่
ว่าไงเจ้าตัวเล็ก
หนูไม่อยากเล่นกับไอ้พวกเวรนี้แล้วอะค่ะ
โอ้ยไม่ได้เป็นเด็กเป็นเล็กพูดจาอย่างนี้ได้ยังไงอะลูกไม่เอานะโอเอโอเอเดี๋ยวกลับคฤหาสน์ไปอะปู่จะเอาขนมปังฝรั่งเศสให้หนูกินนะ
จริงเหรอคะขอบคุณนะคะคุณปู่
อ้าวไปไปไม่ต้องบ่นไม่ต้องงองแงแล้วกลับคฤหาสน์ไปรอเพื่อนก่อนแล้วกันนะ
แล้วก็ mark ไป mark ไปโอ้โหอยู่สักไกลเลยอะ แล้วหูก็ยังขึ้นแสดงว่าไอ้ตัวเมื่อกี้ก็อยู่แถวนี้อยู่นะว่าแต่กล้องกูอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยกล้องเฮ้ยแถวนี้มีกล้องหรือเปล่านี่ไงเจอแล้วโอ้ยนึกว่าจะไม่เจอกล้องซะแล้วอะแชะไปอีกหนึ่งเรียบร้อยเอาละกด warp แล้วหันมาทางนี้แสดงว่ามีคนอยู่ตรงนี้ใช่หรือไม่ใช่หรือไม่ อ้าวอ๋อนั่นไงเจอแล้วเจอแล้วโอ้โหอยู่จริงด้วยเนียนเลยนะเนี่ย skin นี้เนี่ย skin นี้เนียนไปกับฉากเหลือเกินแม่งเอ้ยฉากที่ขาวดำอยู่เรียบร้อย เอาล่ะมานี่เลยมาเดี๋ยวไปหาเพื่อนคนอื่นของเราดีกว่านะแถวนี้จะมีอีกหรือเปล่าเอ่ยข้างหลังนี้ไม่มีคนแวะมาเนาะโอเค ข้างหน้านี้เครื่องอยู่ซ้ายมือนี่ใช่ไหม เหมือนฟากนู้นจะไม่มีคนอ้าวนั่นไงเจอพอดีเลยไอ้นี่ตัวแถมไอ้นี่ของแถม เรียบร้อยตีหนึ่งได้ถึงสองเอาล่ะหยิบไปนั่งเก้าอี้ตรงนี้แล้วกันนะอ้าวไม่ใช่แค่สองแล้วแต่เป็นตีหนึ่งได้ถึงสามโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยอะไรมันจะโชคดีขนาดนั้น โอ้โหถ้าตัดเรื่องด่านออกไปเนี่ยตานี้คิวไม่ดวงกุดเลยนะทุกคนนะแม่เจ้าเดินไปทางไหนก็เจอแต่คนน่ะอันนี้ลงห้องวีเลยแล้วกันทันปะวะทันไหมเนี่ยทันเถอะแม่ทันเถอะแม่ทันไหมทันไหมจับวางโอเคทันเรียบร้อยโอ้นึกว่าจะไม่ทันแล้วส่วนไอ้นั่นไม่ได้จับนั่งไม่เป็นไรนะมันติดติ่งไปก็พอย้อนไพ่หาคนแป๊บ หันมาทางนี้อย่างนั้นเหรอแสดงว่าอยู่แถวนั้นสินะ นั่นไงมีหูขึ้นจริงด้วยอาตาเออยู่แถวนี้เปล่า อ้าวไม่เจอว่ะอ้าวแต่มาเจอข้างหน้าสองตัวพร้อมกันเลยหวานละตาเนี่ยของหวานจะวิ่งไปไหนไอ้คนซ้ายมือลักบี้หนีไปแล้วงั้นเอาไอ้คนข้างบนก่อนใครสั่งใครสอนให้แต่งตัวแบบนี้เราอะกระโปรงสั้นๆแบบนี้หน้าขาวๆแบบนี้ลูกอีสีแน่นอนเรียบร้อย ไปลูกไปนั่งเก้าอี้กันดีกว่าอ้าวไอ้นั่นลูกเองหรือมีคนไปแตะวะนะเริ่มไม่แน่ใจแล้วแต่ก็ช่างมันเถอะ เพราะว่าจะยังไงก็ช่างอะมีค่าเท่ากันเหรอวะนี่เนี่ยวางลงไปเลยนั่งตรงนี้ไปแล้วก็ขอถ่ายรูปหน่อยนะยิ้มหน่อยอเซชีสเรียบร้อยเอาล่ะได้เวลาไปหาคนต่ออ้าวไอ้นั่นฮิวแต่ว่าฮิวแล้วยังไงติดเซี่ยวเหมือนเดิมนะครับ คุณต้องเสียเวลาไปฮิวตัวเองในโลกภาพถ่ายอีกรอบนึงนะครับ เฮ้ยหายไปไหนกันหมดวะเนี่ยคิดว่าย้อนไพ่ดูดีกว่าป่ะอ่ะย้อนไพ่เอ้าอยู่นู่นโอ้โหอยู่ใกล้ขนาดนี้ทำไมไม่บอกฉันน้องมาทำอะไรคนเดียวเปลี่ยวๆแถวนี้ครับน้องเอาตรงนู้นมันช่วยกันแล้วนี่หว่าอ่ะช่างมันช่วยแล้วยังไงเอานี่จะไปนั่งต่อรอบนี้เซอร์ตานี้ไม่ต้องทำมาหากินอะไรแล้วนะทุกคนวิ่งช่วยกันฮิวกันอย่างเดียวพอเรียบร้อย เอาล่ะย้อนกลับไปดูที่เกิดเหตุหน่อยซิมันยังอยู่กันหรือเปล่านะเอ๊ยยังอยู่แถวนี้หรือเปล่าอยู่หรือเปล่าไม่รู้รู้แต่ไอตัวที่ช่วยออกมาจากเก้าอี้น่ะฉันตีซ้ำได้ไม่ต้องเล่นนะครับตานี้ครับน้องๆล้มแล้วก็ฮิวกันอย่างเดียวนะครับนั่งสองไปดีเรียบร้อยเลยตานี้ เอ้ยวัยรุ่นวัยรุ่นตรงนั้นเห็นนะเว้ยเห็นนะเว้ยโอ้โหเริ่มรู้สึกแล้วว่าจอคอมใหญ่ๆนี่มันมีประโยชน์จริงๆคุ้มค่าคุ้มราคาทุกบาททุกสตางค์สปอนเซอร์เข้าได้นะครับ <laughs> มันโดนแน่ไอ้ตรงนั้นมันอยู่แถวนี้หรือเปล่าไอ้แอบมาล้มตรงนี้หรือเปล่าอุ้ยตรงนี้มีท่อด้วยเนี่ยเอ้ยอยู่ตรงนี้หรือเปล่าอาเต้ ไปไหนวะเอ้าแล้วมาล้มอะไรกันสองคนตรงนี้เนี่ย โอ้โหงานสะดวกเลยกูทีนี้ <laughs> แม่งน่าจะตกใจว่าเดินมาเจอได้ยังไง อย่ากด report เด๋อนะครับเด๋อเห็นหลังไวๆเด๋อก็เลยเดินตามมาแถวนี้พอดีอะเด๋อมีหลักฐานนะครับ อ้าวเครื่องตรงนั้นสั่นเจอละเจอโจทย์โดนแน่กล้าดียังไงมาปั่นเครื่องอัดตอนเหลืออยู่ตัวคนเดียวน่ะฉันชอบจริงๆเลยคนแบบนี้ แต่ว่าไอ้คนนี้คิวไม่เอานะคะทุกคนคิวจะหลอกไอ้คนที่ล้มอยู่ว่าคิวจะมาเอาคนนี้แต่จริงๆแล้วคิวรอมันลุกเองอยู่นะเอ้ยลุกดิลุกเปล่าเอาลุกแล้วงั้นไก่ปูเจอกูเจอนี่แน่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs> เอ็งโดนสตาเด๋อหลอกแล้ว <laughs> เราเปลี่ยนเป็นลูกตาเอาไว้ส่องเซอร์เรียบร้อยไหนดูซิไอเด็กคนนั้นมันยังอยู่หรือเปล่านะแถวนั้นน่ะ อยู่ไหมนะแถวนี้จะปั่นอีกหรือเปล่าเครื่องของเราน่ะอ้าวหูขึ้นแสดงว่ายังอยู่แถวนี้อยู่จริงด้วยอยู่ข้างบนปะเนี่ยอยู่ข้างบนหรือเปล่าวะอ้าววางดวงตาไว้ก่อนละกันอ่ะแล้วก็ย้อนไพ่หาอัตตาเอะเฮ้ยกล้องหันไปทางนั้นอ้าวแล้วเจอพอดีไงเจอโจทย์โดนแน่ลักกี้หล่อนหนีฉันไม่ได้แน่ วิ่งไปจะไปช่วยเพื่อนเหรอฉันห้ามแล้วนะหยุดเดี๋ยวนี้หยุดการกระทำที่เป็นบาปบัดเดี๋ยวนี้ห้ามไปจิกวิกเพื่อนเองเองรู้หรือเปล่าว่าเองน่ะโดนตีทีเดียวก็ล้มแล้วน่ะยังจะใจกล้าหน้าด้านกลับไปช่วยเพื่อนอีกอย่างนั้นเหรอมันคุ้มแล้วเหรอที่จะเสี่ยงวางลูกตาแม่งเฮ้ยแล้วจะมาวนไม้ตรงนี้อย่างนั้นเหรอฉันมีย้อนไพ่เว้ยเอาล่ะแกไม่รอดแน่ลักกี้กายเรียบร้อย เอาล่ะมาไม่ต้องเล่นนะตาเนี้ยล้มกันอย่างเดียวเลยพวกเองเนี่ย เอาเก้าอี้อะตรงนู้นแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวเก้าอี้ตรงนั้นเราจะให้ไอ้ลัคกี้กายที่มันล้มครั้งแรกนะคะมันนั่งนะเดี๋ยวมันจะไกลเกินนะโอเคเอาไปนั่งลูกนั่ง อ้าวนั่งพักตรงเก้าอี้จะได้ไม่เหนื่อยมากนะลูกแล้วก็ไอ้คนนั้นแป๊บนึงนะ <laughs> ปู่กำลังรีบเดินกลับไปอยู่ความไวของปู่นี่มันได้แค่นี้จริงๆลูกเอ้ยอย่าเพิ่งแห้งตายนะลูก ยังอยู่แถวนี้ปะเนี่ยอ๋อนั่นไงคลานมาสักไกลเลยนะไกลก็คือประมาณ2 คืบอ้าวเก้าอี้ตรงนี้มันบินไปแล้วนี่หว่าลืม <laughs> แล้วเอาไอ้นี่ไปนั่งเก้าอี้ไหนดีวะตรงไหนมันใกล้บ้างวะเนี่ย ไอเด็กนี่อย่าดิ้นหลุดนะเว้ยกำลังจะพาไปเก้าอี้นู้น ทันเปล่าวะเนี่ยทันไหมวะทันแหละทันอยู่ทันอยู่ก็คือทันอยู่ก็คือทันเรียบร้อยโอ้ยแม่งเอ้ยนึกว่าจะดิ้นหลุดซะแล้วเอ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้ลักกี้ตัวนี้มีปืนไม่ใช่เหรอวะ เอ้ามันมีปืนแล้วมันไม่ยิงเหรอ มันไม่มีโอกาสได้ยิงปืนใส่เราด้วยซ้ำ มันล้มอย่างเดียวเลย
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คิวด้วยนะคะ